แม่เก็บห้านซอยกัน
อยู่ผู้เดียวหรอก
สาวมิตรแก่นอุดรธานี
เธอดูกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนเส้นเป็นออกมาเห็นคอ สนบนก็สนจนพอสลังละบันโนนมานาสนแต่เดนอ กางเกงมิดจนเป็นของใดแต่ยินทะเลมองภาพคนน้องบาดใจ ยี่ห้อยังเด้น้องลาบอกไอ้เถิดนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วไอ้ก็วัดขนาดมันสิจักกี่บาทสิซื้อให้ซ้ำไว้ ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่เดินเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดสวง อาจเป็นห่วง เป็นห่วงละใจพวงย้ำเห็นจนอยากตายเป็นกินให้สุดคิงน้อง ในห้อง โอ้ห้องมีน้องท้องแล้วไปงามเท่าใหญ่จังสีมีแล้วไปนอสวนมาต่อละโดนผมละปัดสุดงมหินขันบ่มีกางเกงกินที่สำได้แน่นอน มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านกินแต่สิมันลอดตาบ่ดูกะสิว่าตายซาคันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชโยยวนอุราหากบ่ได้ดอกลาบ่ตาอายมันเห็น เป็นกงเต้นละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยันดอกลาแต่มาตาใจชายย้ำโยกย้ายโยกย้ายละเบียดให้เห็นชัดใจมันขัดในสวงอยากห่วงหานักน้อง อยากได้เดอยากไปนอนในห้อง ไว้ในห้องละเป็นแฟนรวมบอดอยากสุดเนื้ออ่อนตอนลมไหลเดิมกินยีนถอดแล้ว ถอดแล้วคนงามดังสันทางามจนบังในตา มักสาวใส่เด
คันผู้ใดอยากอายเต้นก็รับตาเต้นเอาเด้อแม่เด้อ หมู่จังบ่เห็น
มักเดมักสาวใส่ยีนอายบ่ได้อ่านกินแต่สิ่งมันลอดตาบ่ดูกะสิว่าตายซาคันบ่อยากกะสิมาลวงตา ใส่โชโยยวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาบ่ตาอายมันเห็น เป็นกงเต้นละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยันดอกลาธรรมาตาใส่ชายย้ำโยกย้ายโยกย้ายละเบียดให้เห็นชัดใจมันขัดในสวงอยากห่วงหานักน้องอยากได้เดอยากไปนอนในห้อง โอ้ยในห้องละเป็นแฟนรวมบอกอยากสุดเดืออ่อนตอนลมไหลเดิมกินยีนถอดแล้วถอดแล้วคนงามดังสันทางามจนบังในตา มักสาวใส่เด
ศิลปินกาวารับไปกับพญาเนี่ยเจ้ากับ ไต่เทพโกเป็นจักรพันธ์ออกอากาศในตอนนี้ มอบให้เฮสิยาเวนจางนั่งห่างมีผ้าจะบุพบาทเจ้าปกกระบอกเทพ ฉากนี้นะภาพเป็นของบกกับเจ้าพญาไตรเทพมเหสีเป็นจากและโอรสทั้งสอง พญาไตรเทพคำขึ้นมณีมอบนาทีเอกตำสุภาชัย มเหสีเป็นจากมอบนาทีนางเอกคุยอรุณีพอรถพิพุทธมอบนาทีน้องกับพิพัฒนพงศ์พอรถพิบุญมอบนาทีน้องเล็กธนกิจรับบทบาททำการแสดงครับ
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา อยู่บน ดิน น้ำตาก็ล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเขา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความเป็น หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่ สู้ แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า มันเป็นคน คู่ ไปโลดเดลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างคู่ กับคนที่เสียนหา บ่ส่งจะไว้สำนีลา ปลายฟ้า ที่เขา หา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยังระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอาย สิพา เจ้า ยา ขอเสียงคนผิดหวั กับความรักได้แล้ว ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยมือนี้ขอให้สมหวังสุขุสุขคนครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขม บ่จมอีหยังระหว่างทางไอ้มีความ สุขลีลาย ยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอาย ที่พา เจ้า ยา มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเดินหน้า สมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณครับ
ขอเสียงพี่น้องขอนแก่นนะจ๊ะ ด้านโน้นว่ายังไงคะ ยุคน้ำกันจนฮอดเตยล่าเด้อ ฝากเสียงร้องไปข้ามไรข้ามทองข้ามป่าข้ามดงร้องส่งจากใจอ้ายลืมสัญญานี้จากบ้านไปเข้ากรุงเมืองใหญ่บอกให้นางรอก็ได้แต่รอคือพ่อบ่อายยามคืนเดือนกายหัวใจเววา น้ำฟ้าห้องจนลมโยนลอยมา หน้าฝนสั่งลาหน้าหนาวมาเยือนจากไปแรมเดือนจนหอแรมปีก็บ่เห็นหน้าพี่มาเยี่ยมมายามได้ยินก้าวเบาห้องอยู่บนกกขามคือจังมันถามว่าถ้าไผนอถ้าไผอยู่นอรอไผอยู่เอ๋ยกะเว้ามันเย้ยสั่งใจคนรอกะเว้ากะเว้าห้องจนน้ำตาคลอคิดห่วงข้าวดอกคนรอทรมานไปหาทำงานหรือไปหลงสาวใหม่ที่ฝ่ามันไหลผ่านไปผ่านมาลมหนาวสั่งตึงตึงตึงสั่งหา ว่าเห็นหอดหน้าเพิ่นสัญญาปีกายใจดำแท้อาย ใจดำแท้อายบ่สังกันแน่บ่คือปล่อยให้รอแงนขอส่องหาสัญญาวันนั้นอยู่หัวนอนอายนาบ่สั่งคำลาบอกกันแน่บ่ พี่ กาเอ่ยกาวอนร้องเสียงอ่อนควันมโน คือกาเว้าเย้ยโตใจน้องโซ หำคานิ่งใจน้องโซ หำคานิ่ง กาเบาร้องโตเวยคือจังเย้ยแต่นอกกา ห้องมาว่าลาลาลาสมน้ำหน้าเอาสันบ่สมน้ำหน้า เอาสันบ่ เขาคือพ่อหักปนอกกาเอ้ยเขาคือพ่อหักปนอกกาเอ้ยฟังเจ้าบินเจอเจอ เจอเจอไปเย้ยอายแน่นะ เจ้าสั่งกล้ามาผิดหักคำลวงคันแม่นใจยังห่วง ให้ตาวคืน มาเด้ออาย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอเสียงพี่น้องลำโพงสายเนี่ยจ้า ยับมายับมา กาเอ่ยกาวอนร้องเสียงอ่อนคอนมโน คือกา เว้าเย้ยโต ใจน้องโซ หำคานิ่งใจน้องโซ หำคานิ่ง กาเว้า ร้องโตเวยคือจังเย้ยแทนอกกา ห้องมาว่าลาลาลาสมน้ำหน้าเอาสันบ่สมน้ำหน้าเอาสันบ่ เขาคือพ่อหักปนอกกาเอ้ยเขาคือพ่อหักปนอกกาเอ้ยฟังเจ้าบินเจอเจอ เจอเจอไปเย้ยอายแน่นะ เจ้าสั่งกล้ามาพีดหักคำลวงคันแม่นใจยังห่วง ให้ตาวคืน มาเด้ออาย ขอบพระคุณค่ะ
หัวใจฉันมันรักเธอนั้นน้อยมากเพียงไร ใจฉันหวังรักเธอนั้นยิ่งกว่าใครใครสุดที่จะ อะไร แม่น้ำดอนไพรหรือว่าขุนเขา คำสันบรรยายบอกได้ไม่ไกลตาเลียบ ลองเอาล้านคูณสิบผลลัพธ์จะหนักหรือเบา หารด้วยหนึ่งมีเธอแค่นั้นนับเอา ไม่แบ่งใครเขา หัวใจให้นางเลี้ยวขวางสิ่งที่เคยฟังก็เทียบเอาไว้วันนี้เพียงเจ้าเท่านั้น เกินนั้นบ่นับหา ฟ้ากว้างๆเมฆก็มาดูสมด้วยที่มีใจเดียว หากไปบ่คือเจ้า มีบางวันหักจนหักหนักเข้า ย้ำไฟสิเป่าบอนข้ามความหักสะท้อน นอนแล้วก็เสียวฝัน น้องสั่น ฝันไปว่าเธออำลา ควรเข้าวิวาห์นั่งเชิดหน้าเจ้าบ่าวหล่อเหลา แขกเหรื่อเต็มบ้านล้วนแต่คนเมาเมา ในฝันเศร้า ฉันก้มหน้าน้ำตาก็มี เสียงแม่เรียกลูกจ้าลูกเป็นอะไร ลืมตามาได้ มาเรียกแม่อย่างอื่นไม่มี ก้มกราบลา ขอให้ฝันร้ายกลายดี คิดดูทีแม้แต่ฝันฉันยังเสียใจ ความอ่อนได้ไปมาน้ำตาสมอูบหมอนกอดแน่นๆ แทนรักกูคิดถึง ยิ่งเย็นเย็นพี่ก็หักมาถึง ตัดออกจากปัญหาเสียเวลาสิไปคุยที่หักหลายคือเก่า สายลมเบา ปีเก่าจะลาลับไป ใจคิดถึงหวนคะนึงแต่หน้าคนไกล ปีใหม่ไม่เที่ยวไม่ไป ไม่อยากมีใคร ไปเดินเกี่ยวแขนเธอละฉันรู้ไหมฉันทรมาน ใจฉันให้เธอ10 ล้าน เธอให้ฉันไม้เพียง3 คะแนน ปีใหม่ผ่านมา เธอยิ้มร่าใครเดินเกี่ยวแขน แอบมีแฟน จีบใครหนอ นั่งหัวใครกัน น้ำใดนั้นที่คำฟ้าคำคำอยากโตลอยได้ซ้ำไปตามพื้นขวานหา นอนกับฝันนางก็อยากพ่อนะอยากไปนั่งเฮียงเฮียงได้ยินเสียงผู้ชายหัก ที่คิดถึงคะนึงล้น ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ อานิสงส์ทรงสอน น้อมพรสีมาปกปักสวัสดีไทยทางกูสู่คนในคืนนี้ บทกวีพาทีเอื้อนเวียนแฟนฟังใส่เล่นเก่า เอาให้นักดวงหนาบ่มีสาเรื่องนิทาน องค์ผู้บ้านเจ้าฟ้า ไตเทพจอมกษัตริย์ ประวัติการของเมืองกระเดื่องดินแดนไต บ่มีไพ่สงครามตองสุขเกษมสำราญอยู่ ไม่สีเคียงคู่ พัชยาแนบข้างเป็นจังแก้ว มิ่งสมอนเอ้ยเดโน นี่
เสด็จพี่เพคะ เมืองไต่เทพนครพยาเมืองนั้นเป็นบ้าเอาเมียสองเขามาห่วม แถมยังเอาพวกทุกข์ยากให้มาเข้าห่วมเมือง เป็นแบบนี้บ้านเมืองของเฮาคงสงบดีอยู่ดอกนะเพคะ
นี่เป็นจัง เฮาตกลงกันแล้ว จึงได้รับนางมาลามาเป็นชายาคนที่สองผู้ที่เป็นเมียน้อย เป็นจางนั้นเป็นเมียใหญ่ให้ใจนิ่งๆไว้ เว้าหยังออกมาก็คิดใส่ใจพี่น้ำแน่ อย่าว่ารถมีบุญมีคุณ ลูกชายของเฮาเขาสิเก็บไปคิด
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อบ่ต้องเว้าฝืนความเก่าให้ผิดกัน มันบั่นทอนจิตใจแม่ผมบ่จบสิ้นนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แม่นแล้วเสด็จพ่อ เรื่องใดที่เฮ็ดให้เสด็จแม่บ่สำบายใจ เสด็จพ่อก็บ่ต้องเว้าออกมาพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะเอาเถอะ นี่มันก็ท้องพระโรง ได้เวลาราชการ รอพวกท่านเสนาอำมาตย์ราชครูและพระชายามาลาขึ้นเฝ้าตามที่เคยก่อน
ถวายบังคมพะยะค่ะเสด็จพ่อ
มาพร้อมเพรียงเฮียงหน้าถวายยืนความจงรัก คุณความดีปกปักผู้สุคนเบิดเกต นี่ทุกคนจงฟังเรา คือในตอนนี้เรามีสัญญาผูกมัดกับพระสหายขุนเขา มเหสีทุสาแห่งเมืองแก้วประการ ว่าถ้าพระโอรสมีบุญมีคุณนี่ อายุครบ 25 ปี สิให้แต่งงานกับองค์หญิงแก้วกัลยา องค์หญิงแก้วปานี แต่ตอนนี้พระโอรสทั้งสองมีอายุแค่ 13 ปี และองค์หญิงมีอายุแค่ 12 ปี เราจึงขอบอกทุกคนรับทราบไว้ แล้วมีบุญมีคุณลูกชายของพ่อสิว่าจังไดล่ะลูก
ป้าโทรถ 13 ปีมีคู่หมั้นคู่หมายแล้ว นี่ 15 ปีก็สิได้แต่งการแต่งงาน อุ๊ย สมาว่าเป็นตาดีใจแต่มึงหวานบ่จาม
แม่น
อีปอบนี่เพิ่นได้จะตายมาคืนอื่นนะบัดนี้ บู๊ย ใส่ชุดนี่ออกมากว่ามันแก้วมังกร หางคิววันพระธาตุหนองแวงอีผากมึง เฮ้ย ว่าสวงไม่อีปอบนี่ พ่อรถดีใจว่าเพคะจะได้ปวดหัวเทียนว่าสู้เด็ดพ่อเด็ดแม่ฟังกันนะเพคะ
ว่าจังใดลูก มีบุญมีคุณลูกแม่
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ฮู้ว่าในตอนนี้ลูกฮักแม่ที่สุด บ่ฮู้จักความฮักยิ่งอื่นใดทั้งสิ้น
แต่ว่ามีคุณกับบ่คิดมาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ดอกพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่เอ้ย สั่งมาเว้าให้แม่ฮักสุดหัวใจ คันเจ้าทั้งสองไปแต่งงานแม่สิตามไปด้วย ตอนนี้บ้านเมืองของเฮามันฮ้อนแท้เด้ลูก
เสด็จพี่เพคะ แล้วพระคว่าลูกชายของมาลาล่ะ จะบ่ให้มีคู่หมั้นคู่หมาย บ่ให้มีคู่ครองหรือเพคะเสด็จพี่
บ่เป็นหยังดอกพะยะค่ะเสด็จแม่ หม่อมฉันเข้าใจโตหม่อมฉันดี ว่าเป็นแค่ลูกเมียน้อย มีบังอาจไปเทียบบารมีกับลูกเมียหลวง วาสนาหม่อมฉันน่ะ มันก็ได้ส่ำนี้ละพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
มาลา พระคว่าลูก ให้พวกเจ้าใจเย็นๆ ไว้ ตอนนี้ยังบ่ถึงเวลา รับรองว่า ถ้าถึงเวลานั้นแล้ว ขอสิหาผู้หญิงที่ดีที่สุด มาเป็นคู่ครองให้กับพระว่าเลยลูก
ขอพระทัยพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จพี่เพคะ ราชการเสร็จสิ้นเบญจังขอโตก่อน สิพาลูกไปเที่ยวเล่น ให้หายฮ้อนซุ่มเย็น รู้สึกว่าเบญจังยืนอยู่ตรงนี้นะ เบญจังสิอึดอัดนะเพคะ หม่อมฉันทูลลา
เบญจัง
แม่นล่ะเพคะ หม่อมฉันก็รู้สึกอึดอัดหดหู่เจ้าของคือกัน หันใจก็บ่อิ่มเพคะ
โอ้ย อีหมูเด้ง
องค์เหนือหัวฟังผมเว้าให้ซ่อมเบิงผู้เมียหลวง ดูท่าทางชิงชังน้องผมผู้เมียน้อย ทั้งๆ ที่พระมเหสีเบญจาง ตอบตกลงตามกติกาที่สิอยู่นำกันทุกอย่าง แล้วแบบนี้สิซอยกันบริหารบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้าได้จังใดพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วล่ะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
นี่ท่านราชครู คืนเป็นแบบนี้ เราจะทำจังใดดี
หม่อมฉันนี่รอบรู้โหราศาสตร์ยามสามตา วาสนาไผดี วาสนาไผร้าย ไผสิตายก็ยังฮู้ ราชครูนี่มองสอด ฮู้ไปเบิดตลอดเกลี้ยง ดีฮ้ายก็ส่องเห็น ที่บ้านเมืองเฮาฮ้อนเป็นฟืนเป็นไฟ บ่พัฒนามาหน้าไปหลังก็เพราะว่า มีโตกะลีบ้านกะลีเมืองบ่เจ้าค่ะ จะดู
โตกะลีบ้านกะลีเมือง ทหาร
ไปค่ะ
เอาอีมึงไปประหารเดี๋ยวนี้
รอเวลาดีมาโดนแล้ว
โอ้ย
เอาแค่นั้น
พระองค์พระเจ้าค่ะ อภัยทาน อภัยโทษ ชีวิตน้องบืนหม่อมฉันแน่พระเจ้าค่ะพระองค์ ดวงมันบ่เป็นดวงกะลีบ้านกะลีเมือง ดวงมันเป็นดวงแม่จ้ำพระเจ้าค่ะ ล่าสุดรถบัสเฮาบ่ติดกะอีนี่ละไปจ้ำแบตให้พระเจ้าค่ะ
โอ้ย มันคนละอย่าง
คนละอย่าง แล้วไผกันล่ะท่านราชครู
ดวงกะลีบ้านกะลีเมืองที่หม่อมฉันกล่าวถึงนั่นก็คือ พระโอรสฝาแฝดจังได๋ล่ะพระเจ้าค่ะ
มีบุญมีคุณ นี่ท่านราชครูจักรวาล แล้วเราจะทำจังใด ในเมื่อภายภาคหน้า เราก็สิมอบอำนาจให้มีบุญมีคุณ ปกครองบ้านครองเมืองแทนเรา
ก็ฆ่าไปเลยทีละพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ฆ่าเลยพระองค์
แม่นล่ะเพคะ ถ้าพระองค์นะฮักเมียน้อยต้องใจใหญ่นะเพคะ ตัดไปยังทางเรื่องราวก็สิดีขึ้นเอง พี่ราชครู สมมุติว่าบ่ฆ่า แค่เนรเทศออกจากบ้านจากเมืองจะได้บ่สงสาร
หม่อมฉันก็เกรงหาทางออกบ่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ เนรเทศไปก็บ่คือตาย เพราะว่าในชาติที่แล้ว พ่อพระองค์ได้ไปฆ่าเขาเอาไว้ ชาตินี้สองกุมารน้อยนำเอาชีวิตพระองค์พระเจ้าค่ะ
แบบนี้บ่ดีนะ
มาแล้ว ดวงตก
ถ้าเสด็จพี่ต้องตาย
ชะตาขาด
มาลากับลูกนั้นทนบ่ได้แล้วเพคะ
บ่ได้นะพะยะค่ะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อเป็นอย่างไปอ่ะ เสด็จแม่ต้องอยู่บ่ได้แน่เลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
คุณตอแหล
มาลา ภควาลูก พวกเจ้าบ่ต้องฮ้องไห้ไปเลย นี่ท่านราชครูจักรวาล แล้วท่านมีแผนการจังใดที่สิฆ่ามีบุญมีคุณลูกชายของเฮา โดยที่มเหสีเบญจาบ่ฮู้เรื่องล่ะฮะ
วางแผนเอากุมารน้อยสองพระองค์ออกไปป่า องค์ไตรเทพราชา ผู้บิดาเท่านั้นลงมือฆ่าคนฝัง ด้วยพลังสายเลือดนั้น คือกำไยมหาศาล เอากุมารลงหลุม เคลียร์ดินกลบไว้ ถมให้ตายลงพื้นธรณีด้วยมือพ่อ พระองค์เฮ็ดได้บ่ คือคำขอจากท่านผีเฒ่าหมู่เมือง เฮ็ดได้บ่พระเจ้าค่ะพระองค์
ตกลงท่านราชครู เราตกลงทำตามแผนการของท่าน นี่มาลา ภควา พวกเจ้าทั้งสองบ่ต้องเป็นห่วงนะ พี่สิทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาลากับภควาให้ดีที่สุดเลย
ดีมากเพคะเสด็จพี่
อู้ และที่สำคัญพระองค์บ่ต้องกังวลไปเลยเรื่องรัชทายาท ผู้ที่มาสืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์ นี่เด้ พระองค์ยังมีพระโอรสภควา ผู้เปล่งปลั่งบารมีมากพร้อม เบิ่งแน่ติ ออร่า ออร่า
เหมาะสมที่สุดเลยเพคะ
คิดฮอดเด้อ คิดฮอดหลาย คิดฮอดคนขอนแก่นนี่ล่ะ